ช่วงนี้ใครกำลังมองหาร้านตัดแว่นดีๆบ้างคะ พิมพ์แนะนำที่นี่เลย ร้านแว่นตา Diamond Optic วันนี้พิมมาสาขาหน้ามอนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างในกัน ที่นี่เขามีแว่นแล้วก็กรอบแว่นให้เลือกเยอะเลยค่ะ แบรนด์เนมก็มีนะ เคาน์เตอร์แบรนด์ก็มีค่ะ มีทั้ง Silhouette ไอ ซี Berlin Oakley Fendi Work หรือว่า Adidas ใครชอบแบบไหนสไตล์ไหนก็สามารถเลือกได้เลย และไม่ต้องห่วงนะคะ ที่เนี่ยเขาใช้เลนส์คุณภาพจากหลายประเทศเลยค่ะ นอกจากแว่นตาของผู้ใหญ่แล้วนะคะ ที่นี่เขาก็ยังสามารถตัดแว่นตาให้กับเด็กได้อีกด้วยนะ หลังจากที่พิมพ์ใช้เวลาเลือกกรอบแว่นอยู่นานสองนานค่ะ สุดท้ายก็ได้มาตกมันตาที่ตัวนี้ ที่เลือกนานไม่ใช่อะไรนะคะ ที่เนี่ยกรอบเขาเยอะมากตัดสินใจไม่ถูกเลยค่ะ และที่พิมพ์กล้ามั่นใจมาตัดแว่นตาที่นี่นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีทัศนมาตรหรือว่าคุณหมอสายตา ที่มีใบประกอบวิชาชีพ และช่างแว่นมากประสบการณ์อยู่ที่ร้าน ความน่ารักของทางร้านคือที่เนี่ยคุณหมอเขาตรวจค่าสายตาได้อย่างละเอียดมากเลยค่ะ ละเอียดยังไม่พอนะคะ ยังมีการ recheck เพื่อความแม่นยำอีกด้วย และนอกจากนี้นะคะ ที่เนี่ยเขายังมีบริการหลังการขาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะตัดแว่นไปแล้วใส่ไม่ได้ และที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นการ recheck นะคะว่าเลนส์ที่ใส่อยู่เนี่ยสบายตาเราหรือเปล่า ยังไม่หมดนะคะ ที่นี่เขายังมีบริการล้างแว่น แล้วก็เปลี่ยนแป้นจมูก คิดไม่ผิดเลยค่ะที่ตัดสินใจมาตัดแว่นกับทางร้านนี้ ใครกำลังมองหาร้านแว่นตานะคะ มานี่เลย Diamond Optic